กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่การวิเคราะห์และฟันธงฟุตบอลใน channel บิลลี่บ้านผลบอลนะครับ วันนี้เราวิเคราะห์กันประจำวัน พฤหัสบดี ที่ 2 พฤศจิกายน 2566 นะครับ โดยวันนี้เองก็มีฟุตบอล ในส่วนของบอลถ้วยนะครับของยุโรปทำการแข่งขันกันหลายลีกอยู่พอสมควรครับ โดยคู่ที่ผมได้คัดมาเนื้อๆเน้นๆให้กับคุณผู้ชมแล้วนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของ ฟุตบอลโคปาเดลเรย์สเปนนะครับ เราไปเริ่มที่คู่แรกกันเลยครับ โลโกนเยสครับจะพบกับบาเลนเซีย คู่นี้บาเลนเซีย อยู่ใน ลีกสูงสุดนะครับ ส่วนทางด้านของโลโกนเยสอยู่ในดิวิชั่น 3 สเปนนะครับ ทีมเยือนต่อ 1.5 ครับสำหรับเกมนี้ สักครู่นะครับ โดยสถิติครับเจอกันมาทั้งหมด 3 ครั้งนะครับบาเลนเซียชนะรวดเลยครับ ไปดูกันสิครับว่าสถิติ อื่นๆในเว็บต่างๆ จะพอมีให้เราได้ ข้อวิจารณ์กันก่อนที่ผมจะไปฟันธงให้กับคุณผู้ชมหรือไม่ครับ มีล้มโต๊ะเนาะ เนี่ยครับสถิติที่เคยพบกันนะครับ ก็บาเลนเซียชนะ 1-0 ครับบาเลนเซียเล่นในบ้านชนะ 4-1 เลย แล้วก็ มีบาเลนเซียเนี่ยชนะได้ถึง 3-0 ด้วยนะครับ โดยสถิติ 5 นัดหลังสุดในรายการนี้นะของโลโกนเยสนะครับก็เสมอ 2 แพ้ 3 ครับไม่ชนะเลยครับมีแพ้อโมเรเบต้า 0-1 ครับแพ้ยาเนร่า 1-2 เสมอ นาบานกาเนโร่ 1-1 แล้วก็เสมอ อันบาสเต้ 0-0 ครับแพ้เรอัลโซเซดาด 0-1 ส่วนบาเลนเซียครับ 5 หลังสุดในรายการนี้ชนะ 3 เสมอ 1 แล้วก็แพ้ 1 ครับมีชนะแอตเลติกบิลเบา 1-0 ครับเสมอเรอัลเบติส 1-1 ชนะ ราลูเซีย 3-0 ครับชนะกีคอน 4-0 แล้วก็แพ้ทางด้านแอตเลติกบิลเบา 1-3 นะครับ ส่วนฟอร์ม 5 นัดหลังสุดรวมทุกรายการนะครับ โลโกนเยสเนี่ยผลงานดีครับพอรวมทุกรายการเนี่ยช่วงนี้ผลงานดีครับก็ชนะ 3 เสมอ 2 ยังไม่แพ้เลยครับ แต่ส่วนใหญ่ก็จะเป็น ในเซกุนดาเซนะครับก็หรือว่า ลีก 3 ของสเปนครับ มีเสมอเอนเตกู 0-0 ครับในโคปา เฟเดราเซียนนะครับชนะมูตินเบร่า 3-0 ครับในเซกุนดาเซครับ หรือว่า ก็คือเซกุนดาซีแหละนะถ้าพูดกันง่ายๆนะครับ ส่วน แล้วก็มีเนี่ยครับชนะทางด้านของซานควนครับ 4-0 เสมอ บาดาโรนาฟูจู 2-2 แล้วก็ชนะ อาเรนาดขับ เดอเกสโซนะครับ 5-1 เลยส่วนบาเลนเซียครับ5นัดหลังสุดรวมทุกรายการพวกเขาชนะ1เองครับเสมอ2แล้วก็แพ้ไปถึง2ครับก็มีแพ้เรอัลโซซิดาด 0-1 ครับในลาลิก้าแพ้เรอัลเบติส 0-3 เลยนะครับในลาลิก้าเสมอมาโยก้า 1-1 ครับชนะคาดิส 2-0 ครับแล้วก็นัดล่าสุดในลาลิก้าด้วยเช่นกันนะครับก็เสมอ อาร์ติดบิลบาไป2-2ครับ โดยความพร้อมเนี่ยกำลังหลัก จากนัดที่ถล่มอาเรนัสขับเนี่ยของโลกุนเยสเนี่ย ที่ถล่มไป 5-1 เนี่ย ก็ถือว่าเป็นฟอร์มที่ทำให้เขามีความมั่นใจนะครับขณะที่ความพร้อมก่อนลงสนามเนี่ย ก็มีให้เลือกใช้งานพร้อมหน้านะครับสำหรับนักเตะตัวหลักคาดว่าจะส่งคุ้มกำลังเดิมๆในแมตช์ล่าสุดที่ลงสนามนะครับแล้วก็เป็นตัวผู้เล่นที่ดีที่สุดลงในเกมนี้ส่วนบาเลนเซียครับผู้มาเยือนเนี่ยแข้งเดี้ยงหน้าเดิมก็มีทางด้านของมุตตา ดิกาบี้นะครับและทางด้านของ อันเบโตมารีนะครับแต่กำลังหลักจากนัดเสมอบิลบา 2-2 ในอยู่กันครบครับ แต่วันนี้อาจจะให้โอกาสแข้งสำรองรวมถึงแข้งเยาวชน บางส่วนได้ลงไป ยืดเส้นยืดสายบ้างนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ 1.5 ยังไงก็เพียงพอนะครับเพราะว่าบาเลนเซียเหนือกว่าเยอะครับ 2-0 มีแน่เพราะฉะนั้นคู่นี้ฟันธงไปเลยครับบาเลนเซียเชียร์สบายครับ ส่วนคู่ต่อไปครับเป็นทางด้านของเอกูเลสครับจะพบกับ บูโกซีเอฟนะครับไม่รู้เว็บนี้มีไหม เว็บนี้มันมีวะ วิเคราะห์บอลวันนี้ มันจะมีครับ ทั้งสองทีมยังไม่เคยเจอกันมาก่อนเลยครับคุณผู้ชมครั้งนี้จะเป็นการพบกันครั้งแรกนะครับ โดย ทางด้านทีมเยือน ครับบุกมาต่อ 0.75 ครับคุณผู้ชม โดยผลงาน 5 นัดหลังสุด ในรายการนี้นะครับของ เอกูเลสนะครับเสมอ 2 แล้วก็แพ้ 3 ไม่ชนะใครครับมีแพ้บาซ่า 0-7 ครับ เสมอลอกาเดปาติโบนะครับ 1-1 แพ้ เอลเช่ 0-1 ครับแพ้ เรโกติโบ เอลอาอุยบ้านะครับ 0-1 แล้วก็เสมอทางด้านของลานเซีย 2-2 ครับ สุดท้ายก็ไปแพ้ในช่วงต่อเวลา 2-4 นะครับส่วนบูกอสครับต้องบอกเลยว่าผลงานดีกว่าเล็กน้อยครับในรายการนี้5นัดหลังสุดพวกเขาชนะ 1 เสมอ 1 แล้วก็แพ้ 3 ครับ มีแพ้เอสปันยอน 0-2 ครับชนะ มอนติโค 1-0 ครับแพ้เรอัลซาราโกซ่า 0-2 เสมอ เรเกติโบอูเบวา 0-0 ครับแล้วก็แพ้เอเรนเซ่ 0-1 ส่วนฟอร์ม 5 นัดหลังสุดทั้ง 2 ทีมนะครับ รวมทุกรายการเนี่ยไปกันเริ่มกันที่เอกูเลสนะครับพวกเขาชนะ 4 เลยแล้วก็แพ้ 1 ครับ นี่ชนะทางด้านของอันรัส 1-0 ครับในสเปนดิวิชั่น 4 ครับ ชนะเปนย่าอินดิเพนเดนต์ครับ 2-1 ในสเปนดิวิชั่น 4 ชนะทางด้านของเกรเดน โยล่า 3-0 ครับในดิวิชั่น 4 เช่นเดียวกันนะครับแล้วก็แพ้ยูโรป้า 0-1 ครับทีมชื่อว่ายูโรป้านะครับไม่ใช่ไปเล่นยูโรป้านะครับ ก็เป็นทีมจากลีกสเปนดิวิชั่น 4 เช่นกันครับและนัดสุดท้ายในลีก ดิวิชั่น 4 ก็ชนะบาเลนเซียเมสตายา 2-1 ครับ ส่วนบูกอสนะครับพวกเขาเป็นทีมอยู่ในลีกรองครับหรือว่าดิวิชั่น 2 สเปนนั่นเองนะครับ จากเซกุนดาพวกเขา5หลังสุดรวมทุกรายการพวกเขาชนะ 2 เสมอ 1 แล้วก็แพ้ 2 ครับ มีชนะเลกาเนสนะครับ 1-0 ครับแพ้ เตเนริเฟ่ 1-2 ครับ ชนะเบียเรอัลเบ 3-2 ครับแพ้ราซิ่งซานเตเด 0-3 แล้วก็นัดล่าสุดในเซกุด้าพวกเขาเพิ่งจะ เสมอ เรอัลซาราโกซ่าได้1-1 นะครับ หรือความพร้อมของทั้งสองทีมนะครับทางด้านของเอกูเลสเนี่ย เพิ่งจะบุกเอาชนะบาเลนเซียเบ 2-1 ในเกมลีกเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาครับสำหรับความพร้อมในเกมนี้ไม่มีรายงานตัวเจ็บหรือติดโทษแบนเพิ่มเติมนะครับจากแมตช์ดังกล่าวก็แน่นอนว่าจะใช้ขุมกำลังหลักลงสนามในเกมนี้อย่างแน่นอนส่วนบูกอสครับเป็นทีมที่ ดีกว่าครับเพราะว่าอยู่ในลีกเซกุนด้านะครับ ความพร้อมเนี่ย ไม่มีรายงานตัวเจ็บหรือติดโทษแบนเข้ามาเพิ่มเติมเช่นเดียวกันกับเจ้าบ้านนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ก็ใส่ยับแน่นอนแล้วก็คิดว่าอาจจะ rotation แค่เล็กน้อยครับเพราะทีมจากเซกุนด้าเนี่ยก็ยังต้องการ กระหายชัยชนะแล้วก็ต้องการถ้วยรางวัลมากกว่าการที่ขึ้นชั้นนะครับเพราะฉะนั้นเอาแน่ครับสำหรับบูกอสจัดเต็มในรายการนี้แน่นอน เพราะฉะนั้นคู่นี้ต่อ 0.75 เนี่ยผมว่าหวานเจี๊ยบครับชนะ1ลูกเนี่ยมีแน่นอนครับลุ้นไปที่2ได้เลยฟันธงไปเลยครับบูกอส CF ยิงแหลกอย่างแน่นอนครับ แต่คู่ต่อไปครับคู่ที่3เราไปกันที่ ฟุตบอล ฮอลแลนด์พรีเมียร์ลีกครับ อาแจกอัมสเตอร์ดัมจะพบกับโวเลนดัมครับ คู่นี้อาแจกเจ้าบ้านต่อ 1.5 เลยครับ มีไหมครับ เขามีไหมครับ มีนะครับมีอาแจก โวเลนดัมนะครับ เจอกัน9นัดหลังสุดเนี่ยอาแจกชนะ ไปถึง6ครับเสมอ3ยังไม่แพ้เลยครับ แม้ว่าในปัจจุบันแล้วอาแจกจะ อันดับแย่กว่าก็ตามครับอยู่ในอันดับที่18ครับ ทีมบ๊วยเลยครับ น่าเชื่อปีนี้อาแจกมาแย่ครับ โดยฟอร์มการเล่นครับ5นัดหลังสุดรวมทุกรายการของอาแจกเนี่ย พวกเขา ไม่ชนะใครเลยครับเสมอ1แล้วก็แพ้ไปถึง4ครับ โดย4เกมหลังสุดเนี่ยแพ้รวดเลยนะเรามีเสมอ AKA 10 ได้ 1-1 ครับแพ้ อักมา 1-2 ครับแพ้อูเทรค3-4 ครับแพ้ไบรตัน 0-2 ในยูโรปาลีกนะครับแล้วก็แพ้ PSV 2-5 ในพรีเมียร์ดัตเนี่ยครับ หรือว่าฮอลแลนด์พรีเมียร์เนี่ยครับ ส่วนฟลเรนดัมครับหรือว่าโวเลนดัมเนี่ยเรียกได้2ชื่อเลยนะครับ5นัดหลังสุดพวกเขา ชนะได้2ครับเสมอ1แล้วก็แพ้ไป2ครับ เสมอเฮราเคิล 2-2 แพ้ PSV ไอโฮเฟนจ่าฝูงนะครับ 1-3 แพ้อูเทรคครับขอไปครับชนะอูเทรคครับ 1-0 แพ้ไว ไว้นะครับ วันไว้นะครับ 1-2 แล้วก็ชนะ เอ็กเซลซิเออร์นะครับ3-1 ชนะกันเลยครับอย่างที่บอกไปครับว่าเจอกัน9นัดหลังสุดเนี่ยอาแจกชนะไปถึง6เสมอ3ไม่แพ้นะครับ โดยอาแจกช่วงนี้ฟอร์มแย่มากๆครับไม่ชนะใครมา10นัดหลัง10นัดติดแล้วนะครับโดยแพ้ไปถึง7เสมอ3ถือว่าฟอร์มแย่ที่สุดในรอบหลายปีเลยนะครับ ส่วนทีมเยือนครับ โวเลนดัมเนี่ยฟอร์มดูแล้วยังดีกว่าเจ้าบ้านนะครับ แล้ววันนี้เจ้าบ้านมาต่ออะไรได้เยอะแยะ 1.5 ว่าเยอะเกินไปครับเพราะฉะนั้นคู่นี้กดทีมรองมีลุ้นกว่าครับโวเลนดัม กำชัยกระหน่ำยิงอย่างแน่นอนครับ และคู่ต่อไปครับคู่ที่ 4 เราไปกันที่ฟุตบอลอิตาลีกันบ้างนะครับเป็นในส่วนของบอลถ้วยครับโคปาอิตาเลียครับ ซัสโซโลครับจะพบกับสเปเซียครับคู่นี้ซัสโซโลเองต่อ 0.75 ครับเจอกัน10 นัดหลังสุดเนี่ย ซัสโซโลชนะไป 6 ครับ เสมอ 2 แพ้แค่ 2 ครับ โดยฟอร์ม 5 นัดหลังสุดในรายการนี้เนี่ย ซัสโซโลเนี่ยชนะ 2 แล้วก็แพ้ 3 ครับก็มีแพ้สเปา 2 ครับชนะกายาลี่ 1-0 แพ้ยูเวนตุสครับ 1-2 แพ้โมเดนา 2-3 ครับแล้วก็ชนะทางด้านของโคเรนซ่า 5-2 ส่วนสเปเซียครับ 5 นัดหลังสุดในรายการนี้พวกเขาชนะ 2 เสมอ 1 แล้วก็แพ้ 2 ครับมีแพ้เลเช่ 0-2 ชนะโคโม่ 5-1 ครับชนะเบรชา 3-1 แพ้อตาลันตาครับ 2-5 แล้วก็เสมอทางด้านของเวเนเซีย 2-2 ส่วนฟอร์ม 5 นัดหลังสุดรวมทุกรายการของซัสโซโลเนี่ยพวกเขาชนะ 1 เสมอ 2 แล้วก็แพ้ไปถึง 2 ครับ มีชนะอินเตอร์มิลาน 2-1 ครับในซีเรียอาอิตาลีครับแพ้มอนซ่า 0-1 ครับเสมอเลเช่ 1-1 แพ้ลาซิโอ 0-2 แล้วก็เสมอทางด้านโบโลญญา 1-1 ครับ ส่วนสเปเซียครับ ทีมจากเซเรียบีนะครับทีมจากลีกรองนะครับ พวกเขา 5 นัดหลังสุดเนี่ยพวกเขาชนะ 1 แล้วก็เสมอ 4 ไม่แพ้ใครนะครับแต่หนักไปทางเสมอโคตรเยอะเลยก็มีเสมอเบรชชา 0-0 ครับ ชนะทางด้านของเฟรันปิซาโลครับ 2-1 เสมอปิซ่าครับ 0-0 เสมอปาเลโม 2-2 แล้วก็นัดล่าสุดเมื่อวันที่ 28 เดือนนี้ครับ เพิ่งจะเสมอทางด้านของโคเซนซ่า 0-0 นะครับ เจ้าถิ่นซัสโซโลเนี่ยภายใต้การนำทีมของกุนซือทางด้าน อาเลซิโอ ดิโอนิซีนะครับความพร้อมนั้น จะ ตัวเจ็บก็จะมาขาดทางด้านของ มาเตอุส เฮนริกนะครับเปโด โอเบียงนะครับและทางด้านของ อากุสติน อาบาเรสนะครับที่บาดเจ็บหมดสิทธิ์ลงสนามครับ อย่างไรก็ตามครับตัวอื่นก็ยังจะพร้อมลงพร้อมสู้อย่างเต็มที่นะครับสำหรับเจ้าบ้านส่วนทางทีมเยือนของสเปเซียครับพวกเขาเป็นทีมจากซีเรียบีครับโดยในรอบที่ผ่านมาฝ่าด่านเวเนเซียมาได้แบบฉิวเฉียดครับจากการดวลจุดโทษตัดสิน ส่วนสภาพความพร้อมวันนี้จะขาดทางด้านของฟิลิเป้ บัตนิเนลลี่นะครับที่เจ็บไหล่หมดสิทธิ์ลงสนามแน่นอนแล้วนะครับนอกจากนี้ยังมีลุ้นทางด้านของลูคัสมูครับกับทางด้านของ ดานิเอเล่เวเดนะครับที่จะกลับมาฟิตแล้วคาดว่าจะได้ลงสนาม ในเร็วๆนี้อาจจะได้ลงเกมนี้เลยด้วยซ้ำนะครับต้องลุ้นกันนะครับคุณผู้ชม ไปที่ทัศนะกันเลยครับอย่างที่บอกครับเจอกัน10นัดหลังสุดซัสโซโลชนะไป6เสมอ2แพ้เพียงแค่2นะครับ ฟอร์มช่วงนี้ถือว่าดีครับ ส่วนทีมเยือนครับ ฟอร์มก็ไม่ชนะใครมา3นัดติดแล้วนะครับ แล้วก็เป็นทีมจากลีกรองด้วยเพราะฉะนั้นคู่นี้ซาโซโลนี่มีราศีที่ดีกว่าครับฟันธงไปเลยครับกดซาโซโลยิงโชว์แน่นอนครับ และคู่สุดท้ายครับ สุดท้ายแล้วครับคุณผู้ชมเผื่อแป๊บเดียวเองนะครับเราไปกันที่ คู่ระหว่างโตริโนพบกับโฟซิโนเน่ครับ คู่นี้ โตริโนต่อเสมอครับเจอกันมา8นัดเนี่ยโตริโนชนะไปถึง5เสมอ1แพ้2นะครับ โดยฟอร์ม5นัดหลังสุดในรายการนี้ของโตริโน่ครับก็ชนะ4แพ้1ครับมีชนะปาเลโม 3-0 ครับ ชนะซิตาเดล่าครับ 4-0 ชนะเอซิมิลาน 1-0 แพ้ฟิออเรนติน่า 1-2 แล้วก็ชนะทางด้านของเฟอร์รันฟิซาโลครับ2-1ครับส่วนโฟซิโนเน่ครับ5นัดหลังสุด ในรายการนี้พวกเขาชนะ1เสมอ1แล้วก็แพ้ไปถึง3เลยครับมีแพ้ปาม่า 1-3 ครับ แพ้ปาดูว่า 1-3 เสมอเวเนเซีย 1-1 แพ้มอนซ่า 2-3 ครับแล้วก็เพิ่งจะชนะทางด้านของปิซ่าได้1-0ครับส่วนฟอร์ม5นัดหลังสุดรวมทุกรายการของโตริโน่ครับ ไม่ชนะใครเลยครับ เอาขออภัยครับชนะ1ครับเสมอ1แล้วก็แพ้3ครับ มีแพ้ลาซิโอ 0-2 ครับเสมอเวโรนา 0-0 แพ้ยูเวนตุสครับ 0-2 แพ้อินเตอร์มิลาน 0-3 แล้วก็เพิ่งจะชนะเรเช่ได้ 1-0 ครับในกาโชเซล่าอิตาลีเมื่อวันที่ 28 ตุลาคมที่ผ่านมานี่เองครับส่วนโฟซิโนเน่ครับทีมเยือนเนี่ยพวกเขา5นัดหลังสุดชนะ1เสมอ1แล้วก็แพ้3เช่นเดียวกันเลยนะครับก็มีเสมอฟิออเรนติน่าได้ 1-1 ครับในเซเรียอา ก่อนที่จะตก เดี๋ยวนะ เป็นทีมจาก ทีมเดียวลีกเดียวกันนะครับ <laughs> มีเสมอฟิออเรนติน่า1ครับแพ้โรม่า 0-2 ครับชนะเวโรน่า 2-1 แพ้โบโลญญา 1-2 แล้วก็เพิ่งจะแพ้กายารีไป3-4นะครับ ไปกันที่วิเคราะห์และสถิติกันเลยนะครับ เดี๋ยวดูความพร้อมสักนิดนึงก่อนนะครับ ตัวเจ้าบ้านทัพกระทิงหินโตริโน่เนี่ยภายใต้การนำทีมของอีวานยูริสนะครับ สภาพความพร้อมวันนี้ตัวเจ็บก็มีทางด้านของแพชูนะครับ บองดงซอบบี้นะครับแล้วก็ทางด้านของคอฟฟี่ ชีชี่นะครับหมดสิทธิ์ลงสนามและเชื่อว่าน่าจะมีการ rotation ผู้เล่นอย่างแน่นอนนะครับ ส่วน ฝั่งโฟซิโนเน่ครับของกุนซือทางด้านของยูเซบิโอ ดิฟานเซโกนะครับสภาพความพร้อมวันนี้พวกเขาจะได้ตัวของมูก้า มาซิเตลลี่นะครับกองกลางกัปตันทีมที่พ้นโทษแบนกลับมาแล้วนะครับ ส่วนตัวอื่นก็ยังอยู่กันครบหน้าครับน่าจะจัดเต็มตัวผู้เล่นลงมาสู้อย่างแน่นอนครับทัศนะกันเลยครับอย่างที่บอกไปครับว่า8นัดหลังสุดโตริโนชนะไปถึง5เสมอ1แพ้ไปแค่2ครับดูเหนือกว่าชัดเจนครับเวลาเจอกันแต่ฟอร์มช่วงหลังของโตริโนครับ ไม่ดีเลยนะครับชนะแค่1จาก6นัดหลังสุดนะครับ เพราะฉะนั้นการที่ต่อเสมอเนี่ยผมว่า เยอะไปครับน่าจะอย่างแย่เสมอหรือว่า อย่างดีครับแค่เสมอขอไปอย่างแย่เนี่ยน่าจะแพ้ทีมเยือนได้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นคู่นี้ผมให้ภาษีไปที่ทีมเยือนดีกว่าครับโฟซิโนเน่ครับเฮแหกเฮอย่างแน่นอนครับ นะครับและนี่ก็คือทั้งหมดครับของการวิเคราะห์และก็ฟันธงฟุตบอลประจำวันนี้ครับอย่าลืมครับก็ฝากคุณผู้ชมทุกท่านนะครับกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมและทีมงานได้ผลิตคลิปแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆนะครับหวังว่าเราก็จะอยู่คู่กับคุณผู้ชมไป อีกยาวนานนะครับเพื่อที่จะเป็นหนึ่งในช anel ที่ สร้างมาเพื่อ ความปรารถนาดีให้กับคุณผู้ชมอย่างแท้จริงนะครับก็อย่าลืมบอกต่อแล้วก็อย่าลืมรับชมกันทุกคลิปกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยกันแล้วกันนะครับ ดูจากเวลาแล้ววันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนครับและพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้ลาไปแล้วครับขอบคุณและสวัสดีครับ